สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้มาตรงที่เสาชิงช้านะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ นานๆได้เข้ามาทีนะครับ พา เอฟ ซี มาดูเสาชิงช้านะครับ เสาชิงช้าไม่ได้ชิงช้าสวรรค์นะครับ เสาชิงช้านะครับ ช้านะครับ ใครไม่เคยชมเคยดู ก็จะได้ดูนะครับ เสาชิงช้านะครับ เสาชิงช้าสูง สูงใหญ่นะครับ เสาชิงช้าอยู่ใกล้ๆกับวัดสุทัศน์นะครับ วัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์เทพวนาราม วัดสุทัศน์ เทพวนารามนะครับ ถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ แดดก็ร้อนร้อนนะครับ เพิ่งจะแปดโมงกว่าๆเก้าโมงนะครับแดดร้อนมาก ถ่ายบรรยากาศเสาชิงช้าให้ดูนะครับ ก็มี รถ สัญจรไปมานะครับ กรุงเทพมหานคร เสาชิงช้า อยู่ใกล้ๆกับวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์เทพวนารามนะครับ วัดสุทัศน์เทพวนาราม ก็อยู่ไม่ไกลห่าง ไม่ไกลจากสนามหลวงเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากสนามหลวงเท่าไหร่ พา เอฟ ซี มานะครับ เอฟ ซี มาดูเสาชิงช้ามาถ่ายบรรยากาศนะครับ เสาชิงช้านะครับดูดูลักษณะ ดูลักษณะเสาชิงช้านะครับ เสาชิงช้า ถ้าใครไม่เคยเข้ามาเห็นเข้ามาชมนะครับจะได้ดูนะครับ จะได้ดู ว่าเสาชิงช้าเป็นยังไง เสาชิงช้าถ้าใครเข้ามากรุงเทพ มหานคร มาเสาชิงช้าเราจะได้เห็นนะครับ อยู่ใกล้ๆวัดสุทัศน์เทพวนารามอยู่ติดกันเลยนะครับ วัดสุทัศน์เทพวนาราม